New Suzuki Swift จี แอล Plus Style ท้าทายทุกขีดจำกัด เท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้วที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ร่วมต้อนรับสุดยอดนักเตะประจำฤดูกาลจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปกับคลาส สองพันยี่สิบสอง Team of the Season วันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่ FIFA Online สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนเพจแฟนช่องครับ ไม่ว่าข่าวใดก็ตามของยูไนเต็ดตลอดรอบวันที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงของแฟนบอลเท่ากับข่าวนี้ ข่าวที่สื่ออังกฤษระดับสูงนำโดยไซมอนสโตนจาก บี บี ซี รายงานยืนยันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะไม่เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ กระทั่งไปสู่ช่วงต้นของการปรีซีซั่นซึ่งก็อาจจะหมายความว่าโรนัลโดอาจจะไม่ได้ไปที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงครับ การเดินทางมาเล่นที่ประเทศไทย ถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่คริสเตียโนไม่ได้มาซ้อมกับทีมตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วที่โรนัลโดจะเดินทางมานะครับ แล้วก็ได้ลงสนามที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ อย่างที่เราคาดหวังกัน เพียงแต่แฟนๆ บางส่วนก็คาดหวังกันว่าอย่างน้อย ถ้าคริสเตียโนมาโชว์ตัวที่บ้านเราสักนิด ให้พวกเราได้เห็นคริสเตียโนตัวเป็นๆ แค่นี้ก็น่าจะดีใจกันมากแล้วล่ะครับ ถ้าเราตัดการวิเคราะห์ออกไปทั้งหมดนะครับ และเชื่อในสิ่งที่สื่อรายงานเท่านั้น นั่นก็คือสโมสรสื่อสารต่อแฟนบอลว่าคริสเตียโนมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับครอบครัว และพักไปแบบไม่มีกำหนด ในส่วนนี้แฟนบอลส่วนหนึ่งก็มองว่าคริสเตียโนไม่ได้มาโดดซ้อม เพราะว่ามีการแจ้งลาไปทางสโมสร และสโมสรก็รับทราบแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับในอีกมุมหนึ่งถ้ามีการตีความตามข่าวจากสื่อระดับสูงที่รายงานก่อนหน้านี้ว่าคริสเตียโนต้องการย้ายทีม มันก็จะสืบเนื่องต่อจากการที่เขาไม่มาซ้อม เพราะว่าต้องการออกไปจากสโมสรแห่งนี้ ซึ่งแฟนบอลอีกส่วนก็ต้องมีแนวคิดในลักษณะนี้เช่นกันนะครับ แต่ขณะที่อีกหนึ่งแนวคิดก็คือคริสเตียโนต้องการแสดงความไม่พอใจที่สโมสรขาดความทะเยอทะยานในการเสริมทีม ขาดความทะเยอทะยานในการพัฒนาทีม เพียงแต่ว่าแนวคิดนี้อาจจะไปขัดกับผู้สื่อข่าวระดับสูง หลายๆสำนักครับ ที่ยืนยันว่าคริสเตียโนต้องการจะย้ายออกจากยูไนเต็ดจริงๆครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการกดดันบอร์ดบริหารหรือว่าทีมซื้อขายแต่อย่างใดครับลอรี่วิทเวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับก็ได้ให้แง่มุมที่น่าสนใจจากการไปจัดรายการในพอดแคสต์ Talk of the Devils แล้วก็รายงานว่าสิ่งที่สโมสรยังคาดหวังให้เกิดขึ้นคือการที่คริสเตียโนจะไปพูดคุยเปิดอกกับเอริกเทนฮากนะครับซึ่งอาจจะทำให้คริสเตียโนคลายความไม่พอใจที่มีต่อทีมและอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับแต่ขณะเดียวกันครับวิทเวลก็รายงานต่อว่าคนฟุตบอลในสโมสรหลายคนจะโล่งอกเมื่อคริสเตียโนย้ายทีมและสำหรับความเห็นของเขานะครับเขาคิดว่าคริสเตียโนจะย้ายทีมออกไปในที่สุดครับฉะนั้นจากการตีความเนี่ยนะครับเราสามารถจะคิดได้ว่าในองค์กรด้านฟุตบอลของทีมในเวลานี้เนี่ย มีบางส่วนที่ไม่พอใจกับการมีอยู่ของคริสเตียโน่แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนบางส่วนในสโมสรที่อยากให้คริสเตียโน่อยู่กับทีมต่อไป การแตกต่างทางความคิดสามารถเกิดขึ้นในทุกสังคมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าดูบอลกับแนทเองก็มองว่าสิ่งที่ตอนนี้ทั้งแฟนๆและคนในสโมสร หรือว่าอาจจะรวมถึงตัวเทนฮากเองอยากจะทราบ นั่นก็คือความชัดเจนครับ ชัดเจนที่ว่าไม่ใช่ว่าจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าชัดเจนในที่นี้หมายถึงการพูดคุยเปิดใจถึงปัญหา ว่าคุณไม่มีความสุขเพราะอะไร การย้ายทีมต้องเป็นคำตอบเดียวเป็นทางออกเดียวเลยใช่ไหม และถ้าจะอยู่ต่อทั้งฟากสโมสรและคริสเตียโน่มีเป้าหมายยังไงบ้าง ถ้าการพูดคุยกับเทนฮากเสร็จสิ้นก็เชื่อว่าความคลุมเครือ หรือว่าความสับสนในใจของแฟนๆก็จะหายไป แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคริสเตียโน่ก็ต้องกลับมาที่สโมสรก่อน เพื่อพูดคุยแล้วก็หาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับสำหรับข่าวการย้ายทีมของคริสเตียโน่นะครับสืบเนื่องมาจนถึงข่าวที่เขาไม่มาประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจของแฟนบอลชาวไทยมากที่สุด โดยเฉพาะแฟนบอลบางคนที่รักฟุตบอลเพราะว่าคริสเตียโน่มีคริสเตียโน่เป็นไอดอลหรือคนที่อยากจะไปเจอกับคริสเตียโน่สักครั้งในชีวิต บางคนรู้สึกผิดหวังเสียใจโกรธแล้วก็ไม่พอใจครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องก้าวไปต่อนั่นก็คือแมตช์แดงเดือดที่ประเทศไทยยังคงมีอยู่ แล้วก็มีนักเตะยูไนเต็ดกว่า สิบ กว่าชีวิตที่เดินทางมาครับ แน่นอนนะครับว่าไอคอนไอดอลหรือว่าฮีโร่ของหลายๆคนอาจจะไม่ได้มาที่นี่ ซึ่งเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับพวกเราหลายๆท่านนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับถ้าเราเชียร์ยูไนเต็ดเพราะเชียร์ทีม เราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ต้อนรับนักเตะทุกคนที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนเรา อย่างน้อยครับพวกเขาก็เล่นให้กับตราสโมสรที่พวกเรารัก ส่วนเหตุผลต่างๆที่หลายคนตั้งคำถามครับ มีปัญหาเรื่องครอบครัวจริงไหม หรือที่สุดแล้วเขาจะย้ายทีมหรือเปล่า คงต้องให้ผู้สื่อข่าวระดับสูงเป็นคนเสาะหา หรือไม่ก็ให้เวลาเป็นผู้ตัดสินนะครับ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นแน่นอนมาเป็นร้อยปีครับ สโมสรใดก็แล้วแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะเพียงคนเดียว ฉะนั้นต่อให้มีหรือไม่มีคริสเตียโน่สโมสรก็ต้องเดินไปข้างหน้าครับ และก็เป็นพวกเราแฟนบอลเนี่ยแหละครับที่จะต้อง support และอยู่เคียงข้างสโมสรแห่งนี้ ไม่ใช่เพราะใครคนใดคนหนึ่ง แต่เพื่อคำว่าปีศาจแดงที่เปรียบเสมือนหัวใจและจิตวิญญาณของทุกคนครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Hara Jeans และ FIFA Online สี่